คุณผู้ชมครับ นี่คือการเดินหมากครั้งสำคัญที่สั่นสะเทือนอนาคตของนักบิดไทยบนเวทีโลก และอาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ในเส้นทางอาชีพของยอดนักบิดขวัญใจมหาชน ก้อง สมเกียรติ จันทรา ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า เขาจะพลิกเส้นทางสู่ความท้าทายใหม่ในสมรภูมิ World Superbike Championship ในฤดูกาล 2026 โดยจะเข้าร่วมกับทีมโรงงานระดับโลกอย่าง Honda HRC เคียงข้างทีมเมทฝีมือฉกาจเจค ดิกสัน นักบิดชาวอังกฤษ การประกาศครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะนี่คือการจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการนักบิดไทยอย่างแท้จริง สมเกียรติ จันทรา กำลังจะกลายเป็นนักแข่งชาวไทยคนแรก ที่ได้รับสถานะนักบิดในทีมโรงงานระดับโลก เพื่อลงแข่งขันในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งของโลกแบบเต็มฤดูกาล นี่ไม่ใช่แค่การย้ายทีม แต่คือการยกระดับสู่จุดสูงสุดของสายอาชีพ ภายใต้การสนับสนุนอย่างเต็มกำลังจากค่ายยักษ์ใหญ่ จากเด็กหนุ่มผู้มีฝันในสนามแข่งท้องถิ่น สู่การก้าวขึ้นสู่สนามระดับโลก นี่คือเส้นทางที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ความท้าทาย และโอกาสครั้งสำคัญ แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่า อะไรทำให้ก้อง สมเกียรติก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ทำไมถึงมีคนไทยเพียงไม่กี่คนที่สามารถทำได้ ลองนึกภาพกันครับ การขับรถมอเตอร์ไซค์บนความเร็วสูงกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความคิดและสติคุณต้องพร้อมตลอดเวลา เพียงเสี้ยววินาทีเดียว การตัดสินใจผิดเพียงนิดเดียว อาจหมายถึงความพ่ายแพ้ หรืออุบัติเหตุร้ายแรง นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นะครับ นี่คือความจริงที่นักบิดระดับโลกทุกคนต้องเจอ ก้อง สมเกียรติไม่ใช่แค่มีฝีมือ แต่เขามีความมุ่งมั่นและใจที่ไม่ย่อท้อ การตัดสินใจย้ายเข้าสู่ World Superbike นั่นคือการเลือกเส้นทางที่เสี่ยง แต่ยิ่งใหญ่ เรากำลังพูดถึงการท้าทายตัวเองกับนักบิดระดับโลก การเจอคู่แข่งที่เคยชนะมานับไม่ถ้วน และสนามแข่งที่เต็มไปด้วยแฟนคลับและสื่อมวลชนที่จับตาทุกการเคลื่อนไหว แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ อะไรคือเบื้องหลังการตัดสินใจสำคัญ และเส้นทางของนักสู้ผู้นี้ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร เพื่อที่จะเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของก้าวต่อไปในอาชีพของสมเกียรติ เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปมองเส้นทางที่ผ่านมาของเขา ซึ่งเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น การต่อสู้ และการสร้างประวัติศาสตร์ในทุกย่างก้าว นี่คือบทพิสูจน์ของนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ จุดเริ่มต้นของก้อง เติบโตและได้รับการปลุกปั้นจากโครงการสร้างนักบิดระดับโลกของไทยฮอนด้าอย่าง Honda Race to the Dream เคยสร้างชื่อในระดับเอเชีย เขาประกาศศักดาให้โลกได้รู้จักด้วยการคว้าแชมป์รายการ Asia Talent Cup ในปี 2016 อย่างยิ่งใหญ่ ไต่เต้าสู่เวทีโลก ในปี 2017 ถึง 2018 สมเกียรติก้าวสู่การแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นในศึก Moto3 Junior World Championship เพื่อสั่งสมประสบการณ์ ได้แจ้งเกิดใน Moto2 ตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2024 เขาเข้าร่วมการแข่งขันในรุ่น Moto2 ภายใต้สังกัดอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชีย และสร้างผลงานกระหึ่มโลกด้วยการคว้าชัยชนะ 2 ครั้ง และขึ้นโพเดียมรวม 6 ครั้ง ความท้าทายในรุ่นใหญ่ ในปี 2025 เขาก้าวสู่ความฝันสูงสุดกับการแข่งขัน MotoGP เต็มฤดูกาล แต่ต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วง ทั้งอาการบาดเจ็บและความยากในการปรับตัวทำให้เก็บคะแนนสะสมไปได้เพียง 3 คะแนน จากการลงแข่งขัน 12 สนาม แม้เส้นทางใน MotoGP จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่นี่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่หล่อหลอมให้นักสู้คนนี้แข็งแกร่งขึ้น ประสบการณ์ที่ยากลำบากได้กลายเป็นเชื้อเพลิงสำคัญที่ผลักดันให้เขาและทีมงาน วางแผนก้าวต่อไป ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ทั้งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้น การย้ายสู่ World Superbike ไม่ใช่การถอยหลัง แต่คือการเดินหน้าอย่างมีกลยุทธ์ที่เฉียบคม ทั้งในมุมของตัวนักแข่งที่ต้องการโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับทีมโรงงาน และในมุมของ Honda HRC ที่แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานครั้งใหม่ ศึก World Superbike Championship คือการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่และมีเกียรติไม่แพ้ MotoGP แต่มีเสน่ห์ที่แตกต่างนั่นคือ การใช้รถแข่งที่ดัดแปลงจาก Production Bike หรือรถซูเปอร์ไบค์ที่มีวางจำหน่ายจริง ซึ่งเปรียบเสมือนสมรภูมิที่ค่ายผู้ผลิตได้ประชันเทคโนโลยีและความแรงของรถที่แฟนๆ สัมผัสได้อย่างแท้จริง การที่ Honda HRC ตัดสินใจดึงตัวก้องสมเกียรติ และเจคดิกสัน ซึ่งทั้งคู่ต่างเป็นผู้ชนะในการแข่งขันรุ่น Moto2 มาร่วมทีม คือสัญญาณประกาศสิทธิ์จาก HRC ว่า พวกเขาไม่ได้กลับมาเพื่อเข้าร่วม แต่กลับมาทวงบัลลังก์แชมป์โดยการระดมพลนักบิดสายเลือดใหม่ ซึ่งพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นผู้ชนะเพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งและก้าวร้าวที่สุด ไทจิฮอนด้าผู้จัดการทั่วไปของ HRC ได้กล่าวต้อนรับก้องสมเกียรติอย่างอบอุ่นโดยชี้ว่า เขาคือนักบิดไทยคนแรกที่คว้าชัยใน Moto2 และการย้ายทีมครั้งนี้คือก้าวสำคัญอีกครั้งในครอบครัว Honda ในฐานะนักบิดไทยคนแรกที่ลงแข่งขันแบบเต็มฤดูกาลในรายการ Superbike World Championship คำกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่ Honda มีต่อศักยภาพของนักบิดไทยผู้นี้อย่างเต็มเปี่ยม นี่จึงเป็นคำถามที่น่าขบคิดครับ ว่าการได้รับสถานะนักบิดทีมโรงงานเต็มตัวใน World Superbike ซึ่งมีโอกาสท้าชิงแชมป์ได้โดยตรง ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่และมีอนาคตที่สดใสกว่าการต่อสู้ในทีมรองของ MotoGP สำหรับก้องหรือไม่คำตอบนั้นชัดเจนอยู่ในกลยุทธ์ของ HRC ที่เลือกเขาเป็นหนึ่งในหัวหอกสำคัญสำหรับภารกิจทวงวิงใหญ่ครั้งนี้ ฤดูกาล 2026 คือบทพิสูจน์ครั้งใหม่ที่แฟนความเร็วทั่วประเทศต้องจับตามอง ก้องสมเกียรติจันทราจะลงทัณฑ์การแข่งขันด้วยหมายเลข 35 ประจำตัวของเขา บนรถแข่งคู่ใจคันใหม่ที่เป็นสุดยอดเทคโนโลยีของ Honda อย่าง Honda CBR 1000 TP Drip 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 R 1000 นะ สมเกียรติได้กล่าวถึงความรู้สึกและความท้าทายครั้งนี้ด้วยตัวเองว่า รายการ World Superbike 2026 ที่จะได้ทำงานกับทีมโรงงานอย่าง SRC ถือเป็นความท้าทายใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับผม ต้องขอแรงเชียร์จากแฟนๆ ชาวไทยทุกคน ร่วมส่งกำลังใจให้ผมในรายการใหม่ปีหน้า ที่เราจะออกเดินทางไปด้วยกันอีกครั้ง แรงเชียร์จากแฟนๆ เป็นส่วนผลักดันที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ อยากให้ทุกคนตามเชียร์ผมกันนะครับ ส่วนผมก็จะเต็มที่กับทุกรายการเหมือนเดิม ทั้งสนามที่เหลือในปีนี้ และรายการใหม่ในปีหน้าครับ แม้จะเป็นเวทีใหม่ที่ต้องปรับตัว แต่การได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบจากทีมโรงงานระดับโลก ถือเป็นโอกาสทองและเป็นเกียรติยศสูงสุดในชีวิตการเป็นนักแข่งของเขา นี่คือจุดที่นักบิดทุกคนใฝ่ฝันจะไปให้ถึง และสมเกียรติก็ทำได้สำเร็จแล้ว การเดินทางใหม่ของเขาบนสมรภูมิ Production Bike กำลังจะเริ่มต้นขึ้น การโยกย้ายสู่ World Superbike ของก้อง สมเกียรติ จันทรา ไม่ใช่จุดสิ้นสุดบนเส้นทางระดับโลกของเขา แต่มันคือการพลิกเส้นทางสู่บทใหม่ที่ยิ่งใหญ่ ท้าทาย และน่าตื่นเต้นกว่าที่เคยเป็นมา นี่คือการก้าวขึ้นสู่สถานะนักบิดของทีมโรงงานอย่างเต็มตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงฝีมือและความสามารถที่ได้รับการยอมรับในระดับสูงสุด คำขอที่สมเกียรติต้องการกำลังใจจากแฟนๆ ชาวไทย คือสิ่งที่ย้ำเตือนว่าเสียงเชียร์จากบ้านเกิดคือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด เสียงตะโกนไทยแลนด์ที่ดังกึกก้องในสนาม คือเชื้อเพลิงที่จะผลักดันให้เขาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศชาติต่อไป ปี 2026 จะเป็นปีที่ธงชาติไทยได้โบกสะบัดบนโพเดียมสูงสุดของ World Superbike Championship หรือไม่ มาร่วมบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ใหม่และส่งเสียงเชียร์ให้ก้อง สมเกียรติ จันทราไปด้วยกัน